สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองเข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ วันนี้มาเจอกับครูวันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูวันจะมาสอนในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการเป็นพลเมืองที่ดีใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้ นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ นักเรียนคะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียนรู้กัน คุณครูวันมีเพลงหนึ่งเพลงให้นักเรียนฟังนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเด็กๆมาบอกคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปพร้อมกันฟังเพลงพร้อมกันเลยค่ะ
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเหล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ
ค่ะเด็กๆเด็กๆฟังเพลงจบกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนเรื่องอะไรคะคำว่าครอบครัวใช่ไหมคะเมื่อกี้มีชื่อเพลงว่าอะไรคะเพลงครอบครัวสุขสันต์ใช่ไหมคะคำว่าสุขสันต์นี่เรารู้เลยว่าโอ้เป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวกันค่ะนะคะเด็กๆครอบครัวเนี่ยหมายถึงมีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะที่อยู่บ้านเดียวกันโดยมีสมาชิกที่มีความผูกพันกันรักใคร่กันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะเด็กๆก่อนเราจะเข้าเนื้อหาเรื่องนี้ คุณครูมีคลิปวิดีโอให้หนูดูอีกนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูคลิปพร้อมคุณครูแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่า คลิปวิดีโอเนี้ยที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกเกี่ยวกับอะไรของพวกเรา เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
ข้อที่ถาม มีใครบอกครูได้บ้างว่า ครอบครัว หมายถึงอะไร?
ครูขาเฉลยหน่อยสิคะ
พวกเราลองดูฝูงเป็ดโน่นสิ สังเกตเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยครับครู
ใช่ค่ะ ก็มีแค่พ่อเป็ด แม่เป็ด แล้วก็ลูกเป็ด6ตัว
นั่นล่ะจ้าความหมายของครอบครัว แล้วที่บ้านของนักเรียนล่ะคะ มีใครอยู่บ้าง
หนูอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา แล้วก็คุณยายค่ะ
ผมอยู่กับคุณพ่อและก็คุณแม่ครับ
ใช่แล้วค่ะนักเรียน ที่นักเรียนบอกครูมาก็คือ ครอบครัวของตัวเอง เช่นเดียวกับที่เราเห็นครอบครัวเป็ดเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้นอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ เช่น ครอบครัวพลอย จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกในบ้านหลายๆคนอยู่ร่วมกัน ส่วนครอบครัวพัดนั้นจะอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูก ซึ่งเป็นครอบครัวขนาดเล็กค่ะ
ถ้าอย่างนั้น คนจะเยอะหรือน้อย ก็เป็นครอบครัวเหมือนกันใช่ไหมครับคุณครู
ใช่แล้วค่ะนักเรียน ครอบครัวก็คือ พ่อ แม่ ลูก และญาติพี่น้องของเราที่อาศัยอยู่ร่วมกันนั่นเองค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ แล้วครอบครัวของน้องๆ ล่ะคะ ประกอบไปด้วยใครบ้าง ลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังกันหน่อยนะคะ เก่งมากๆ เลยนะคะน้องๆ ครอบครัวของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ครอบครัวนั้นประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูก บางครอบครัวนั้นก็อาจจะมีญาติพี่น้องคนอื่นๆ อีก เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย พี่ น้อง เป็นต้นค่ะ เอาล่ะค่ะน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกๆ กับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วค่ะ
นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆในเรื่องนี้ คลิปวิดีโอเรื่องนี้เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันก็คืออะไรคะนักเรียนประโยคการรู้จักสมาชิกในครอบครัวใช่ไหมคะว่ามีใครบ้างในครอบครัวเราเนี่ยแต่ละครอบครัวเนี่ยประกอบไปด้วยใครใช่ไหมคะครอบครัวเนี่ยมีด้วยกัน2แบบก็คือครอบครัวเดี่ยวกับครอบครัวขยายครอบครัวเดี่ยวก็คือใครคะนักเรียนครอบครัวเดี่ยวก็คือประกอบไปด้วยใครคะพ่อ แม่แล้วก็ตัวเราพี่ชายน้องชายเป็นต้นใช่ไหมคะส่วนครอบครัวขยายคืออะไรคะนักเรียนก็คือครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ที่มาอยู่รวมกันหลายๆคนเช่นประกอบไปด้วยใครคะพ่อแม่ตัวเราพี่ชายลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเนี่ยมาอยู่กันในครอบครัวของเราอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าครอบครัวขยายใช่ไหมคะวันนี้เรามาสรุปกันว่าประโยชน์ เรื่องโครงสร้างของครอบครัวเนี่ยเราได้ประโยชน์จากการรู้จักสมาชิกในครอบครัวอย่างไรก็คือ1อะไรคะสร้างความสัมพันธ์2อะไรคะทำให้เกิดความรักและความอบอุ่นใช่ไหมคะ3คืออะไรคะสามารถลำดับ ได้ใช่ไหมคะว่าญาติได้ถูกต้องว่าใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ วันนี้ครูวันฝาก คำถามหนึ่งคำถามให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอให้ผู้ปกครองถามนักเรียนนะคะ คำถามของครูวันมีอยู่ว่า ข้อที่1นะครอบครัวของนักเรียนมีทั้งหมดกี่คนประกอบไปด้วยใครบ้างก็คือครอบครัวเดี่ยวของนักเรียนนะคะคือครอบครัวที่มี เขาเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวคือมีพ่อมีแม่มีตัวเราพี่ชายน้องชายอย่างเงี้ยในครอบครัวหนูเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง ให้หนูอัดคลิปส่งคุณครูนะคะเข้าไลน์ห้องกลุ่มประจำชั้นนะคะเด็กๆอย่างเช่นครูวันยกตัวอย่างนะคะครอบครัวครูวันมีด้วยกัน5คนประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเรา พี่ชายน้องชายเป็นต้นนะคะวันนี้ครูวันขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย